สวัสดีครับครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้ รายการ มหาส่องพระบ้านได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง เนื้อปูนเปลือกหอย คลุกเคล้าด้วยผงพุทธคุณผงมหาราช ผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหมา เข้ากล้องขยายกำลังสูงให้กับเพื่อนๆได้ดูได้รับชมกันนะครับ องค์นี้พ่อเอกมหาไม่ได้เปิดแสงแฟลชจากกล้องนะครับ เปิดแสงธรรมชาตินี่แหละครับ เพื่อนๆดูดูภาพเต็มองค์กันก่อนนะครับองค์นี้ ดูด้านข้างนะครับ นี่คือด้านข้าง ดูด้านหลัง ด้านหลังที่เห็นเป็น รอยบุ๋มลงไปเนี่ยมวลสารท่านหลุดพ่อเอกมหาก็เอา เอาไม้ไผ่ในสะกิดออกแล้วก็เอาขมิ้นลงเหลืองนะเพื่อนๆปรากฏว่าเหลืองนะครับองค์นี้ นี่คือด้านหลัง แล้วก็ด้านข้าง ด้านหน้า การปาดเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ปาดจากด้านหน้าอย่างนี้นะครับปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังอย่างนี้นะครับปาด ปาดไปอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นการโยไปของร่องรอยการปาดเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เป็น พิมพ์ใหญ่ชายจีวรบางนะครับ เป็นพุทธศิลป์ทาง อู่ทองนะครับมีเส้นแซมขึ้นทั้งสองเส้นเลยนะเพื่อนๆเนี่ย ฐานหมอนรองสิงก็เป็นร่องตรงกลางนะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆถ้าเราเอามาเปรียบนะครับ ศึกษาแล้วก็ศึกษาแบบธรรมชาติอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเปลือกหอยนะเพื่อนๆขนลุกขนพองเลยใช่ไหมครับนี่คือหอยนะ อันนี้คือหอยล้านปีนะเพื่อนๆอย่างเงี้ย แต่ว่าหอยเนี่ยร้อยกว่าปีแล้วนะเพื่อนๆดูการ เนี่ยหอยเวลาผ่านไปกาลเวลาก็จะเป็นอย่างนี้ด้านหลังเห็นไหมครับเพื่อนๆเหมือนกันเลยไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเราดูลายไหมครับเพื่อนๆขนลุกขนพองเลยนะครับ ลายสี ของของหอยนะ หอยที่กลายเป็นฟอสซิลหอยที่ใช้เวลา ร้อยปีสองร้อยปีเขาจะเป็นยังไง เพื่อนๆดูองค์นี้เปรียบเทียบกับหอยนะ เนี่ยเรียกว่าปูนเปลือกหอยดิบนะ ถ้าปูนเปลือกหอยสุกก็เอาไปเผานำมาโขลกสับบดให้ละเอียดนั้นจะออกสีขาวนวล นานเข้าก็จะกลายเป็นสีเหลือง แต่ถ้าปูนเปลือกหอยดิบเนี่ยก็เอาไปบดโขลกเคล้าสับ เหมือนกันเพียงแค่ว่าไม่ได้เผา เห็นไหมครับเพื่อนๆดูอย่างนี้ไร้ทิฏฐิเลยนะครับอย่างเงี้ย เราไม่สามารถจะปฏิเสธได้โดยกายภาพนะปูนเปลือกหอยเนี่ย ถึงแม้ว่า เขาจะผ่านกระบวนการอบแช่หมักตำผสม มวลสารโดยกายภาพเขาก็ยังเหมือนเดิมนะเห็นไหมครับเพื่อนๆโดยกายภาพก็ยังสีออกเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆ อันนี้แท้แท้ร้อยตานะเพื่อนๆเนี่ย ดูวันหน้านี่ออกคล้ายคลึงกันมากเลยทีเดียว เห็นไหมครับคล้ายกันมาก เรียกว่า พ่อใหญ่มหานำมา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆก็แล้วกันนะครับ เพื่อนๆมีองค์ความรู้อยู่แล้วนะครับเพียงแค่ว่า เรายังไม่มีโอกาสที่จะได้พูดคุยเจอเจอพระแท้นะ เมื่อเราพูดคุย พบปะเจรจาเจอพระแท้แล้วก็แยกแยะของเรา ดังที่พ่อใหญ่มหาได้นำมาให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ ถ้าเรา ไม่คิดว่าจะเอาไป เอาไปขายต่อเนี่ยเราก็สบายๆนะครับ แต่คนที่เขาคิดว่าจะเอาพระไปขายต่อเนี่ยมันก็จะลำบากเขาก็จะเร่งรีบ พูดคุยเรียกว่ารีบปิดงานปิดจ็อบว่างั้นเถอะนะครับ แต่ของพ่อใหญ่มหานี่ไม่นะครับคือค่อยๆศึกษา พิจารณาไปแท้ก็แท้ไม่แท้ก็คือไม่แท้แท้ก็แท้ที่หน้าพระไม่ใช่หน้าเรา นะครับเพื่อนๆเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่า เมื่อเข้ากล้องขยายกำลังสูงแล้วเป็นเช่นไรนะครับ เมื่อกี้เอาหอยมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เพื่อนๆก็จำให้ขึ้นตานะครับว่า มันเราจะไปตามหาพระที่มันแบบ ราคาที่เขาเล่นหากันเนี่ย ถามว่า พระแท้นะหาง่ายนะเพื่อนๆอย่างพระที่พระมหานำมาลงเนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นพระบ้านๆนะ แต่บอกเลยนะครับถ้าใครตาดีตาถึง ก็ เป็นบุญของท่านแล้วนะครับ เรามาดูนะครับ เป็นหัวตั๊กแตนเลยนะครับ เม็ดพระธาตุ ดูแขนเขาเห็นไหมครับ เนื้อเนี่ยม้วนเข้าไปด้านในเลยนะครับ เราก็มาดูปลายไหมครับปลายพระบาทเนี่ย จมหายเลยนะครับ เราก็มาดูฐานสิงห์ ฐานสิงห์ก็ดูความลึกความหนาความบางของพระเราก็เห็นนะเพื่อนๆ ไม่สามารถที่จะมา ทำอะไรเราได้นะถ้าเรามีองค์ความรู้เนี่ย ดูวรรณะดูสีดูผิวพรรณของท่านนะครับ เห็นไหมครับทีนี้เรามาดูระยะ ระยะไกลแบบ ไกลก่อนนะ เนี่ยผิวดวงจันทร์เป็นรูพุน เป็นรูพุนเลยนะครับเนี่ย ด้านข้างนี้ก็ไม่เรียบ ก็ก็ไม่เป็นคมสันนะเพื่อนๆเรียบตึง บ้างนิดหน่อยนะเพื่อนๆนี่ เราดู เห็นไหมครับเนี่ยเป็นเม็ดเลยนะครับ รอยปีแยกรอยแตกออกเห็นไหมครับ เนี่ยเม็ดดินสอพองเหลืองนะครับนี่ รูเล็กรูน้อยเป็นผิวดวงจันทร์เลยนะเพื่อนๆนี่ เมื่อกี้เราก็เห็นก้นหอยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นแล้ว เนี่ยเม็ดพระธาตุเม็ดแดงเม็ดดำครบนะครับองค์นี้ ทีนี้เรามาดูกล้องขยายกำลังสูงดูไปด้วยกันนะเพื่อนๆดูแบบขยายแบบใกล้ๆองค์นี้มีหูสองข้างนะเพื่อนๆ คลาสสิกมากนะครับ เนี่ยรอยหูนะครับ เหมือนคางแพะคางแกะเลยนะครับเนี่ย เนี่ยตาจมูก มีเม็ดแดงนะครับเม็ดแดงอยู่ที่เกศเห็นไหมครับเพื่อนๆอยู่ที่เกศเลยนะ รกใหญ่ขึ้นนะครับเหมือนปอปลา เหมือนปอปลาอีกนะเพื่อนๆอย่างเงี้ย ปลายหางก็จะสูงยาวขึ้นนะครับ เห็นไหมครับปลายพระบาทเนี่ยตรงกับมุมข้อศอกแขนนี่นะ เราดูพระพักตร์ แล้วก็มาดูพระหัตถ์ที่ท่านวางลงนะครับ มือขวาทับมือซ้ายชัดเจนนะครับ เราดู ดูเส้นผ้าทิพย์หรือว่าเส้นนิสีธนะที่เพื่อนๆเขาเรียกนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เราเห็นรูปแบบในการจัดทำ ไม่ว่า จะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราจะเข้าครัวเราก็ต้องรู้จักเครื่องปรุงทุกชนิดทุกประเภทที่ ที่เรามองนะครับ ดูความสวยงามนะครับดูฐาน ฐานหมอนรองสิงห์ก็คมเลยนะครับเป็นคมขวานเลยนะครับเนี่ย เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ตรง นี้แหละครับซึ่งเล็กนิดน้อยนะครับ พ่อใหญ่มหาเคยเอา ของมีคมอาราธนาของมีคมลงผิวท่านแล้วก็เอา เนื้อมวลสารขึ้นมาตรวจ เนื้อมวลสารขึ้นมามาดูนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราดูด้านข้างกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เราดู เราต้องดูหลายๆจุดหลายๆมุม นะครับ เนื้อนี่สวยงามเลยทีเดียว เม็ดแดงเม็ดดำครบนะครับ สูตรของสมเด็จองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ปูทั้งก็จับมาจากปูนาปูทะเล เอามาเป็นส่วนผสมนะครับ ครับแคลไซต์ครับอนาโคไนต์ติดในองค์พระเลยนะครับเนี่ย เราดูทุกจุดนะครับดูทุกจุด แคลไซต์อนาโคไนต์นี่ผุดขึ้นเต็มเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เราดูทุกจุดนะครับ ดูใต้ฐานบ้าง เพื่อนๆดูองค์นี้เป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ